ธรรมะจากต่างแดน ณ ประเทศแคนาดา พระธรรมเทศนาโดย พระธรรมมงคลญาณ พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังค์ สิรินธโร ประธานผู้ก่อตั้งสถาบันพลังจิตตานุภาพ
สวัสดี วันนี้ก็ได้มาคุย คือคุยธรรมะ หมายความว่าพูดกันธรรมดาธรรมดา เพื่อที่จะได้ให้ฟังเข้าใจง่ายๆ แล้วก็พูดทีละนิดทีละหน่อย เพื่อที่จะให้จำได้ดีๆ หรือว่าเป็นธรรมะที่เป็นเครื่องเตือนใจ วันนี้ก็จะพูดถึงท่านมหาเถระองค์หนึ่ง ซึ่งท่านเป็นผู้ที่ทรงพระไตรปิฎก พระไตรปิฎกเนี่ยมันมี แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ แต่ท่านองค์นี้ท่านจำได้เกลี้ยงทุกตัวอักษร แล้วท่านก็มีลูกศิษย์ตั้งห้าร้อยที่ติดตามด้วยที่ว่าท่านได้ทรงไว้ซึ่งพระไตรปิฎก ก็ถือว่าเป็นอาจารย์ใหญ่ ลูกศิษย์ก็เลยมาเป็นพระก็เลยมาเป็นลูกศิษย์ห้าร้อย อยู่มาวันหนึ่ง ท่านพระโพธิละได้เดินผ่านหน้าพระพักตร์พระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าได้เอ่ยขึ้นว่า ได้ทรงตรัสขึ้นว่า ดูโมฆะบุริโส หมายความว่าบุรุษเปล่ามาแล้ว ลูกศิษย์ทั้งห้าร้อยก็ตกใจ อาจารย์ของเราทรงไว้ซึ่งพระไตรปิฎก พระพุทธเจ้าจึงมาตรัสว่าเป็นโมฆะหรือว่าเป็นบุรุษเปล่า เป็นไปได้อย่างไร แต่ว่าท่านพระมหาเถระองค์นี้ท่านไม่ถือตัว แม้ว่าท่านจะมีบริวารตั้งห้าร้อยแล้วก็ทรงไว้ซึ่งพระไตรปิฎก ท่านก็ยอมที่จะพยายามศึกษาต่อ ท่านก็ไปหาพระสารีบุตร พระสารีบุตรก็บอกว่าท่านไปหาโมคคัลลาเถอะ ท่านก็ไปหาพระโมคคัลลา พระโมคคัลลาก็บอกว่าไปหาท่านกัสสปะเถอะ ท่านก็ไปหาท่านพระกัสสปะ แล้ว ไปถึงอีกองค์หนึ่ง ท่านก็เลยบอกว่า อาตมานี่ไม่มีความรู้ดอก โน่นสามเณร อายุเจ็ดขวบ ซักผ้าอยู่ที่ข้างสระท่านไปถามสามเณรองค์นั้นก็แล้วกัน แต่แท้ที่จริงนั้นสามเณรองค์นั้นคือเป็นพระอรหันต์ เพราะฉะนั้นพระโพธิละท่านละทิฏฐิ ท่านไม่ถือตัวแม้ว่าท่านจะถือว่าท่านใหญ่ยิ่ง ถ้าพูดกันในสังคมต่างๆก็ท่านก็เป็นตัวตัวเด่นอันหนึ่งตัวเด่นผู้หนึ่ง ที่น่าเคารพบูชาและผู้คนก็ยกย่องสรรเสริญ แต่ทำไมท่านละทิฏฐิได้ก็เพราะท่านต้องการวิมุตติธรรม เพราะฉะนั้น ท่านโพธิละจึงได้ไปหาสามเณร สามเณร ท่านเห็นว่าโพธิละมาแต่ไกลญาณก็อย่างรู้ว่า พระโพธิละต้องการจะมาศึกษาต้องลบทิฏฐิก่อน ถ้าลบทิฏฐิไม่ได้ ก็คงสอนไม่ได้ ในขณะที่เณร ซักผ้าอยู่ที่ข้างสระ ซีกหนึ่ง ก็บอกให้ท่านพระโพธิละเนี่ยเดินลงสระเลยตรงมานี่เลยไม่ต้องเดินไปอ้อม พระโพธิละก็ลงเดินไปจนกระทั่งผ้าจะเปียก สามเณรก็เลยบอกว่านิมนต์ท่านเดินไปตามฝั่งทางโน้น ผ้าจะได้ไม่เปียกแล้วก็เดินมาที่นี่ก็แล้วกัน เป็นอันว่าพระโพธิละ ก็ได้ละทิฏฐิไปหาสามเณร สามเณรท่านก็รู้แล้วว่าควรที่จะอธิบายธรรมะข้อไหน สามเณรก็อธิบายว่ามีปลวกอยู่ปลวกหนึ่ง มีรูอยู่ห้ารูเออมีรูอยู่ มีรูอยู่หกรูเขาเรียกว่าปล่อง ในหกรูนั้นน่ะให้อุดซะห้ารูเหลือรูเดียว แล้วก็ให้ขุดเข้าไปมันจะไปเจอตัวเหี้ย เมื่อเจอตัวเหี้ยแล้วก็ให้ฆ่าเสีย เท่านั้นเองพระโพธิละนำเอาไปเป็นข้อปฏิบัติได้สำเร็จพระอรหันต์ในเวลาต่อมา เพราะฉะนั้น จึงเป็นอุทาหรณ์อย่างหนึ่งว่าตำรานี่ก็เป็นส่วนตำราความจริงก็ต้องเป็นส่วนความจริงส่วนหนึ่ง เพราะฉะนั้นในการที่ท่านทั้งหลายมาสนใจ ในการทำสมาธินั้น จึงอยู่ที่ว่าการปฏิบัตินั้นเป็นตัวสำคัญ ขอให้คิดอย่างนี้ว่า เมื่อเรา หลายคนที่เขามาเรียนครูสมาธิภายใต้สถาบันพลังจิตตานุภาพ ครูสมาธินั้น จะมีวิธีการสอนอยู่สองอย่าง คือสอนภาคทฤษฎี แล้วก็สอนภาคปฏิบัติ ไม่ใช่ว่าสอนแต่ภาคทฤษฎี ไม่ใช่แต่ว่าสอนแต่ภาคปฏิบัติ คือให้รู้ทั้งสองอย่าง หมายความว่าให้รู้ว่าการทำสมาธิเนี่ย ขึ้นต้นทำยังไง จิตรวมแล้วเป็นยังไง แล้วมันเกิดพลังจิตยังไง เกิดได้ที่ไหน แล้วเกิดพลังจิตแล้วมันมีลักษณะเป็นอย่างไร แล้วก็เมื่อเป็นเช่นนั้นจิตได้เลื่อนขั้น เป็นปฐมฌานมีลักษณะอย่างไร ทุติยฌานมีลักษณะอย่างไร ตติยฌานมีลักษณะอย่างไร จตุตฌานมีลักษณะอย่างไร ในทฤษฎีนั้นก็จะอธิบายไปหมด ว่าสมถะนั้นเป็นพื้นฐานอย่างไร วิปัสสนานั้น ควรแก่คนจำพวกไหน ก็มีอยู่ในทฤษฎี แต่ทฤษฎีนั้นไม่ได้ทำให้เกิดการบรรลุ การปฏิบัติจะทำให้เกิดการบรรลุ คำว่าบรรลุนั้น นับตั้งแต่จิตรวมในเบื้องต้นครั้งแรก เขาก็ถือว่าบรรลุแล้ว ก็คือบรรลุธรรมชั้นนี้ แล้วก็บรรลุธรรมในชั้นต่อไป เพราะฉะนั้นภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ จึงมาสมควรแก่การที่บุคคลมาเรียนสมาธิให้เข้าใจ เมื่อเข้าใจแล้ว ก็จะสามารถ ดำเนินตัวของเราเนี่ยให้ถูกต้อง คำว่าถูกต้องนั้นก็คือไม่ผิด ถ้าหากว่าทำผิดไปแล้ว แม้สมาธิท่านก็เรียกว่าเป็นมิจฉาสมาธิ เพราะฉะนั้น ไม่ใช่คำว่าที่ว่าเป็นสมาธิเราก็จะต้องดีตลอดไป มันก็จะต้องมีสัมมาสมาธิ แล้วก็ต้องมีมิจฉาสมาธิ สัมมาคือสมาธิคือสมาธิที่ถูกต้อง มิจฉาสมาธิคือสมาธิที่ผิด สวัสดี
สาธุ